เอาหัวที่น้อง
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้
ว้า
อาจีเลิกเรียนเร็วพาอาจีไปกินข้าวร้านประจำ
ย เย้
อาจีชอบกินอะไรครับ
กิน ตั้มหมูทอด
เหรอคะโอ้ ไปกินร้านอะไรคะ
นั่นคือ
ร้านชาบู
ราชาบู
ชาบู
พ่อหนูชอบกินซูชิ
อ๋อชอบกินซูชิด้วยเหรออ๋อต้องวัดส่วนสูงก่อนนะใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋ออาจีถึงไหนแล้วครับ
นี่
คะ
แค่นี้หนูแค่ไหนเลย
อ๋อ เอาอะไรคะ อืม
แม่นอนแค่นอน
อืม
แค่นอน
ผมก็ตักน้ำแข็งเองเลยเหรอครับ
ใช่จ้ะ
โอ้โห
ดับน้ำแข็งได้นะอันนี้ดับน้ำแข็งไม่ได้หรอกดับ
อ๋อหลอดตักน้ำแข็งไม่ได้เหรอแต่หลอดว่าใช้ดูดน้ำแข็งดูดน้ำนะ
เอาค่ะนี่ เอานี่
ทำอะไรอะครับ
เอาค่ะข้าวผัดข้าวกัน
เย่
เอาค่ะหนูจะเอาแบบนี้
เหรอคะ
ใช่จ้ะ
โอ้มีอะไรบ้างคะเนี่ย โอ้มีของกินเยอะแยะเลย ใช่ไหมอาจีชอบอะไรคะ
ชอบ ก
กรอบๆเนี่ยเหรอคะเกี๊ยวเนี่ยเหรอคะ
มีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
ฮะ
มีอะไรอยู่ข้างใน
อันไหนอีกคะ
เอา
โอ้มีบะหมี่ด้วยใช่ไหมคะ โอ้น้ำจิ้มเยอะเลยมีหลายอย่างเลยใช่ไหม
มีตัวอะไรมีไอติม
โอ้ มีแตงโมด้วย
อันนี้ด้วยมีผี
มีพริกเผ็ดเหรอ
ใช่
ไปเอาอะไรมาครับ
เอาอันนี้มาจับ
เหรอครับโอ้โหน่ากินจังเลยเนี่ย
แล้วมี อันเดียว
มีอันเดียวเหรอคะ
ที่ไม่เอาของเอามา
อ๋อเดี๋ยวบอกค่อยไปหยิบใหม่นะครับกินให้หมดก่อน
ไอติม
โอ้ อาจีสั่งอะไรมาบ้างครับเนี่ยเยอะแยะเลย โอ้โห ของเต็มโต๊ะไปหมดเลยแล้วจะกินหมดไหมคะเนี่ย
กินหมด
กินหมดไหมคะ ร้านนี้เป็นร้านประจำที่มากินบ่อยๆเลยอยู่แถวบ้าน อาจีชอบมากๆเลย ไหนครับกินอะไรครับ
ยังก็กินครับ
ฮะยำมี่ไหมครับ
ยัง ไม่ยังไม่ครับ
อ้าว กินอะไรครับปูอัดเหรอครับ
นะครับ
โอ้ชอบมากเลยเหรอ ทำอะไรครับ
โอเค
อ๋อให้บี้ด้วยเหรอโอ้ เอาอะไรครับเอา เอาอะไรครับ ครับ
ตัวไก่
กอไก่
ของพาย
ขอไข่
ของขวด
ขอขวด
ของพาย
คอควาย
ของโซน
คอคน
ของละทาง
คอระฆัง
นอนนู
งองู
จอจาน
จอจาน
สอจิง
ฉอฉิง
ชอนยาง
ชอช้าง
ชอโซ่
ชอโซ่
ชอชอชอ
จอกระเชอ
จอจิง
ยอหญิง
ชอจ้าจ้า
ตอชดา
ปกกับปาก
ตอประตัก
ขอหัน
ทอฐาน
ขอมห
ทอนางมณโฑ
โทชูเท่า
ทอผู้เฒ่า
นอนเนน
นอเนน
จอแกะ
ดอเด็ก
จอจาง
ตอเต่า
ขอถุง
ถอถุง
อาหาร
ทอทหาร
ชอชอง
ทอธง
นอนหนู
นอหนู
ปอใบไม้
ปอใบไม้
ปอปลา
ปอปลา
ขอพึ่ง
ผอพึ่ง
ขอฝา
ฝอฝา
ขอพาง
พอพาน
ขอทอง
พอพัน
ขอขับทอง มอม้า ลอยล้อ
วะ
ลอยรัวลอยลิง
เอาไม่ทันแล้วค่ะ
ลอแหว ขอถามว่าขอลูกสีเสือเสือ
สอเสือ
อีตาตาตาออาโอ ตาตา
โอ้โห มีทั้งผลไม้สด มีทั้งขนมหวาน โอ้ มีไอติมเนี่ยป้าชอบกินไอติมมากเลย
หนูก็มากินอันนี้กินอันนี้กินอันนี้กินอัน
กินหลายอย่างเลยเหรอ โหไอติมหลายๆรสหลายมากเลยใช่ไหม
อันนี้สีอันนี้ด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ เดี๋ยวทำให้ครับไม่เอาลูก
อีก็อาจี
ถ้าชอบวิดีโอของอาจี ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ใช้
เพื่อ
ตัวจริงๆด้วย
ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
จ้า
ครับผม
บ๊ายบาย